ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดผลหวยด้วยนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลข ห้า ตัวบนออก สามแปดสองแปดเก้า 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 เลข สาม ตัวบนออก สองแปดเก้า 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 เลข สอง ตัวบนออก แปดเก้า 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 เลข สอง ตัวล่างออก สองศูนย์ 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 ฟังอีกครั้งนะครับพี่น้องครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ สิบแปด มิถุนายน เลข สาม ตัวบนออก สองแปดเก้า สองแปดเก้า เลข สอง ตัวบนออก แปดเก้า แปดเก้า เลข สอง ตัวล่างออก สองศูนย์ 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 ครับพี่น้องครับ